ในที่สุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักเตะทีมชาติไทย 35 คน ชุดที่จะเดินทางไปอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานวันที่ 6 มิถุนายน และกลับมาดวลแข่งฟุตบอลโลก 2018 รอบ 12 ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย นัดที่ 8 พบสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือ UAE วันที่ 13 มิถุนายน ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยถือเป็นผู้เล่นชุดแรกภายใต้การคุมทีมของมิโลวาน ราเยวัช โค้ชคนใหม่ชาวเซอร์เบีย สำหรับรายชื่อทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของรายวัช มีนักเตะหน้าใหม่อย่างเฉลิมศักดิ์อักขี จากอุบล UMT ยูไนเต็ด เฉลิมพงษ์เกิดแก้วของนครราชสีมามาด้า FC พรรษาเหมวิบูลย์ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เควินดีรมรัน แบ็กจากราชบุรีมิตรผล FC พีรดลฉ่ำรัศมี กับชัยวัฒน์บุราณพัทยายูไนเต็ดติดมาด้วย ขณะที่รีซอร์ธีรเทพวิโนไทย ดาวยิงแบงคอกยูไนเต็ดก็กลับมามีชื่อครั้งแรกในรอบกว่า 3 ปี ส่วนนักเตะที่เคยติดทีมชาติอย่างชาริล ชะปุย จากสุพรรณบุรี FC เกลิกฤทธิ์ทวีการจากชลบุรี FC ปทุมชูทอง แนวรับเชียงรายยูไนเต็ด กรวิทย์นามวิเศษ กองหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด รวมทั้งก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ด ที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับไม่มีชื่อในทีมชุดนี้ เราจะพาไปดูรายชื่อ 35 นักเตะทีมชาติไทย ชุดของมิโลวาน ราเยวัชกันค่ะ ผู้รักษาประตู กวินธรรมสัจจานันท์ สินทวีชัยหทัยรัตนกุล ศิวรักษ์เทศสูงเนิน พิสารดอกไม้แก้ว กองหลัง ทริสตองโด พิรพัฒน์โนชยา อดิศรพรหมรักษ์ ธีรทรบุญมาทัน นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม พรรษาเหมวิบูลย์ กรกฎวิริยะอุดมสิริ พุทธินันท์วรรณศรี มิก้าชูนวลศรี เฉลิมศักดิ์อักขี เฉลิมพงษ์เกิดแก้ว เควินดีรมรัน ณัฐพลมาลาพันธ์ กองกลาง สรวัตรเดชมิตร แอนโทนีเพชรอำไพพิทักษ์วงศ์ ปกเกล้าอนันต์ ชนาทิพย์สงกระสิน วัฒนาพลายนุ่ม มงคลทศกัย ธนบูลเกษารัตน์ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ชัยวัฒน์บุราณ พีรดลฉ่ำรัศมี บดินทร์ผารา ชุติพลทองแท้ สราวุธมาสุข และนูรูนศรียานเกม กองหน้า ศิโรจน์ฉัตรทอง ธีรศิลป์แดงดา รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก ธีรเทพวิโนไทย ซึ่งอย่างไรก็ตามรายวัชจะเริ่มเก็บตัวในวันที่ 29 พฤษภาคม ยกเว้นนักเตะจาก SCG เมืองทองและเชียงรายยูไนเต็ด ที่จะรอจนจบภารกิจฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันที่ 2 มิถุนายน จากนั้นจะตัดตัวเหลือ 23 คนเพื่ออุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถาน และเล่นฟุตบอลโลกกับ UAE ต่อไป
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ